สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการตั้งค่าหน่วงเวลาปิดไฟเพดานนะคะ ก็คือเมื่อเราเราต้องการให้เมื่อเราดับเครื่องยนต์และให้ไฟห้องผู้โดยสารแล้วก็ไฟที่อยู่บริเวณด้านหน้าบริเวณเนี้ยสว่างขึ้นนะคะ วิธีการก็คืออ่าเราไปที่ตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปรถเปิดประตูนะคะ เรากดลงไปให้บุ๋มลงไปนะคะ กดลงอันนี้กดลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาตั้งค่าค่ะ ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่ารถยนต์ค่ะ แล้วก็ไปที่ไฟค่ะ เราก็เลื่อนไปที่หน่วงเวลาปิดไฟเพดานนะคะ ก็จะมี สาม วิ สิบ วิ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ ก็หมายถึงว่าเมื่อเราดับเครื่องแล้วเนี่ย ให้มันเปิดไฟไว้กี่วินาทีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองที่ สิบ วินาทีนะคะ อันนี้เราตั้งไว้ที่ สิบ วิแล้วนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่ เดี๋ยวเราลองดับเครื่องยนต์ดูค่ะ ดับเครื่องค่ะ
ดับเครื่องเรียบร้อย
อันนี้ไฟก็จะติดตรงบริเวณนี้นะคะ
ปิดไฟหยิบมือถือลงรถด้วยค่ะ
แล้วก็ในห้องผู้โดยสารสองข้างก็ไฟก็จะติดนะคะ อันนี้ก็ใกล้ สิบ วิแล้วค่ะ พอ สิบ วิปุ๊บมันก็ปิดแบบนี้นะคะ หลักการก็คือเราเอ่อตั้งค่าแล้วเนี่ย เราอย่าลืมกดปุ่มตรงนี้ลงนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้กดปุ่มตรงนี้ลง ไฟมันก็จะไม่ติดนั่นเองนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันนะคะ ขอจบการรีวิวเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ